เจ็ด วิธีการพัฒนาตนเองให้เก่งขึ้น เชื่อว่าหลายคนต้องเคยพบปัญหาที่ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จนเกิดความหลงใหลและสนุกจนอยากจะพัฒนาสิ่งใหม่ๆ ที่เรียนรู้นั้นให้กลายเป็นทักษะและความสามารถขึ้นมา หลายๆ ครั้ง เราอาจเกิดคำถามว่าเราควรฝึกฝนตนเองอย่างไร จึงจะเกิดการพัฒนาความสามารถที่ร้างราไปนานให้กลับมาดีได้เหมือนในอดีต ลองฝึกฝนเจ็ดวิธีนี้ดูนะคะ หนึ่ง ลืมปัจจัยเรื่องเวลาไปซะ เมื่อต้องซ้อมให้เกิดทักษะความชำนาญ ก็อย่าถามตนเองว่าใช้เวลามากพอหรือยัง แต่จงถามตนเองว่าจำนวนครั้งที่ซ้อมนั้นมากพอที่สามารถจะเก่งได้หรือยัง รู้ไว้เถอะว่าคุณภาพของการฝึกฝนไม่ได้วัดกันที่เวลาในการฝึก แต่เป็นจำนวนครั้งในการฝึกซ้ำๆจนเกิดความชำนาญต่างหาก เช่น การตั้งเป้าหมายว่าฝึกวันนี้หนึ่งชั่วโมง แต่ตั้งเป้าหมายว่าฝึกวันละห้ารอบแทนเป็นต้นค่ะ สอง แบ่งทักษะออกเป็นส่วนย่อยๆ เราคงเคยได้ยินคำว่าค่อยๆทำทีละอย่างมาจนชินหู คำสอนนั้นแหละคือหลักการฝึกทักษะที่ดี เมื่อเราเจอบททดสอบที่อาจดูยากสำหรับเราในช่วงแรกๆที่ไม่เคยทำ ก็ลองแบ่งทักษะนั้นออกเป็นส่วนย่อยๆ ค่อยๆฝึกในแต่ละขั้น โดยรวมโฟกัสจากสิ่งที่เราชอบมากที่สุดก่อน แล้วค่อยๆเรียงร้อยทักษะแต่ละส่วนเข้าด้วยกันเป็นทักษะใหญ่หนึ่งเรื่อง เมื่อทักษะย่อยมีความชำนาญ ย่อมเกิดเป็นผลดีต่อทักษะใหญ่ค่ะ สาม จดจ่อและทำซ้ำๆ การทำหลายๆอย่างโดยไม่ได้ตั้งใจกับอะไรสักอย่างเลย จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำหลายๆอย่างนั้นออกมาแย่หรือมีค่าเท่ากับไม่ได้ทำสิ่งนั้นเลย การฝึกฝนจงตั้งเป้าหมายว่าจะพัฒนาให้ดีขึ้นเท่านั้นเท่านี้ แต่ทำสิ่งเล็กๆย่อยๆในแต่ละเรื่องออกมาดี ทำให้สมบูรณ์แบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างให้เราเรียนรู้ได้และมีการพัฒนาที่เติบโตขึ้นค่ะ สี่ มองการฝึกซ้อมให้เป็นเกม เคล็ดลับนี้เกี่ยวข้องกับทัศนคติของผู้ฝึกซ้อมโดยตรง แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกว่าการฝึกซ้อมทักษะอยู่เสมอๆคือการจำเจ ความรู้สึกสนุกก็จะหายไป แต่ถ้าเรามองว่าเป็นเกม สิ่งที่ได้นั้นคือแต้ม สมองจะสร้างความท้าทายขึ้นมา และจะทำให้เราบรรลุจุดประสงค์ได้ง่ายขึ้นค่ะ ห้า ฝึกตามลำพังในพื้นที่จำกัด เคล็ดลับของการฝึกซ้อมตามลำพัง คือการไม่มีความกดดันจากรอบข้าง ส่วนการฝึกในที่แคบจะทำให้เราโฟกัสกับการฝึก และเห็นเป้าหมายได้ชัดเจนกว่าเดิม ในด้านการฝึก ความคิดส่วนสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราพัฒนาไปได้ไกลคือ การคิดทักษะนั้นซ้ำๆให้มากๆ และอยู่กับตัวเองให้มากๆ จนหาขีดความสามารถของตนเองพบแล้วหาข้อผิดพลาด จากนั้นลงมือแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดนั้นทันที แม้จะเป็นข้อผิดพลาดเพียงเล็กน้อยก็ตามค่ะ หก คิดให้เป็นภาพ การคิด การหลับตา หรือการใช้ประสาทในการฝึกฝนให้เหมือนว่าเรากำลังแสดงละครใบ้ ถือว่าเป็นการปิดการรับรู้สิ่งรบกวนภายนอกได้เป็นอย่างดี ทำให้เราเข้าสู่ความนิ่งจนเกิดสมาธิได้เร็ว เราสามารถจดจ่ออยู่กับจินตนาการ ซึ่งจินตนาการที่เราสร้างภาพขึ้นมาจะเชื่อมโยงกับความรู้สึกหรือพฤติกรรมเราได้ง่ายกว่าคำพูด การพัฒนาทักษะต่างๆ จึงเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าค่ะ เจ็ด งีบสักพัก การงีบหลับจะช่วยให้เรารู้ได้ดีขึ้น เพราะสมองจะใช้พื้นที่ความทรงจำในการเก็บข้อมูลมหาศาล จึงต้องพักเพื่อเอาความทรงจำและทักษะที่ได้ฝึกฝนไว้บรรจุลงไปในเซลล์ความจำ แต่ก็ใช่ว่าเราจะได้ใช้การงีบหลับมาเป็นข้ออ้างในการฝึกฝนทักษะด้านต่างๆได้น้อยลง จำไว้เถอะว่าไม่มีใครทำเราให้เก่งขึ้นได้นอกจากตัวเราเอง และวินัยจากการที่ตัวเราเท่านั้นที่จะนำพาสู่ความสำเร็จค่ะ จัดทำโดย นางสาว Chanya กลิ่นศรีสุข ชั้นปริญญาตรี ปีที่หนึ่งทับหนึ่ง เลขที่สิบสี่ เสนอ คุณครูราชวงศ์นวลอินทร์